มีใครที่อายุมากกว่า 35 แล้วก็พยายามจะเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็รู้สึกว่ามันทำได้ยากบ้างครับ ถ้ามีเนี่ยเรา high five กันเลยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ 37 แล้ว ก็ยังเข้ายิมอยู่เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่รู้สึกว่ามัน มีประสิทธิภาพน้อยลงมากเลยอะการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันยากขึ้นเยอะมากๆ ทั้งที่เราก็พยายามแล้วนะครับ นี่ขอบ่นหน่อยในฐานะที่แก่ขึ้นแล้วก็ประสบปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับว่าคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยทำไมมันถึงสร้างกล้ามเนื้อยากจังแล้วเราจะ ทำยังไงอะที่จะพยายามที่จะสู้กับความแก่ของเราทำให้เราสามารถจะสร้างกล้ามเนื้อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับใบ้ไว้ก่อนว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปพยายามที่จะแฮ็กฮอร์โมนเพื่อช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อกันครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
เชื่อว่าหลายคนที่ออกกำลังกายก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ 1 ไปเล่นให้ถึงก็คือออกกำลังกายยกเวทน้ำหนักเยอะๆให้มันทำลายกล้ามเนื้อให้มันถึงนะครับอย่างที่2คือต้องกินให้มันถึงคือทำลายกล้ามเนื้อไปแล้ว step ต่อไปคือการซ่อมเนาะมันจะซ่อมได้มันก็ต้องมีวัตถุดิบซึ่งก็มาจากการกินก็ต้องกินให้ถึงให้มากเพียงพอมีวัตถุดิบพอที่จะไปซ่อมกล้ามเนื้อได้นะครับและอย่างที่3ต้องนอนให้ถึงเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันจะซ่อมได้ดีไม่ดีมันซ่อมตอนนอนด้วยแล้วก็ตอนนอนเนี่ยมันหลั่งฮอร์โมนหลายอย่างที่จำเป็นในการ repair หรือว่าซ่อมแซมร่างกายรวมถึงซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เราไปทำลายมาด้วยนะครับนั่นแหละมันก็เลยมาถึงอย่างที่4ก็คือว่าฮอร์โมนในร่างกายหรือว่าสารเคมีต่างๆในร่างกายมันสำคัญมากเลยที่จะให้สัญญาณว่าเราควรจะซ่อมกล้ามเนื้อหรือเปล่าหรือว่าเราจะควรทำลายกล้ามเนื้อมากกว่ากันนะครับทีนี้ผมเนี่ยก็ลองมาคิดๆดูเนาะว่า เราทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากตอนที่เราเป็นเด็กบ้างเอาจริงๆอ่ะมันไม่ต่างเลยนะ เราก็พยายามกินให้ถึงเพราะเรารู้หลักการอยู่แล้ว ออกกำลังกายก็ถึงแบบพยายามกว่าเดิมอีกนะครับ นอนก็พยายามจะใส่ใจกับการนอนให้มากขึ้นแม้ว่าจะยุ่งหรือนอนได้น้อยลงก็ตามบ้างนะครับแต่ก็พยายามจะใส่ใจแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันต่างแน่นอนแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือระดับของฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนไปตอนที่เราอายุมากขึ้นครับแน่นอนครับระดับของทุกฮอร์โมนมันเปลี่ยนเมื่ออายุเราเปลี่ยนหลายๆฮอร์โมนเลยส่วนใหญ่มันจะเริ่มลดลงหลังจากที่มันถึงจุด peak ตอนที่เรา เป็นแบบวัยรุ่นสุกงอมนี่ครับคือช่วงอายุ 20-25 ตอนนั้นเนี่ยร่างกายเรา peak ฟิตที่สุดแล้วหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆ drop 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 นะ เกิน 30 เกิน 35 นี่คือ drop ลงเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเราอ่ะมีน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆถามว่ามันมีผลยังไงอ่ะการที่ร่างกายเรามันจะตัดสินใจว่ามันจะเข้าสู่โหมด สร้างกล้ามเนื้อหรือว่าโหมดทำลายกล้ามเนื้อเนี่ยครับมันต้องอาศัยสัญญาณบอกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสร้างกล้ามเนื้อได้ต้องทำให้ร่างกายเนี่ยมีสัญญาณที่มันบอกว่าร่างกายควรจะต้องสร้างกล้ามเนื้อให้เยอะกว่าสัญญาณที่บอกว่าทำลายกล้ามเนื้อเถอะนะครับเพราะฉะนั้นสารหรือว่าฮอร์โมนต่างๆนะครับที่กระตุ้นให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีคำว่า anabolic hormone คำว่า anabolic เนี่ยครับมันแปลว่าการสร้างการเอาพลังงานมาใช้ในการสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในร่างกาย กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มทำลายมันคือการที่เราทำลายมันเรียกว่า catabolic hormone ครับทำลายสารอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังงานคือการย่อยสลายทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงการย่อยสลายกล้ามเนื้อของเราด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นการต่อสู้ระหว่างสองฝั่งคือฝั่งที่สร้างแล้วก็ฝั่งที่ทำลายนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในโหมดที่สร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะแก่แค่ไหน อายุเท่าไหร่ต้องทำให้ ฝั่งที่มันกระตุ้นให้สร้างหรือฝั่ง anabolic เนี่ยมันเยอะกว่าฝั่งทำลายคือ catabolic ให้ได้ครับ ทีนี้เรามาดู players ตัวละครหรือว่าทีมงานที่อยู่แต่ละฝั่งบ้าง ฝั่งที่สร้างมีอะไรบ้างนะครับ มีอยู่ 4 ตัวที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักฝั่ง anabolic นะครับ คือ testosterone human growth hormone IGF หรือว่า insulin like growth factor และสุดท้ายคือ insulin ครับ 4 ตัวนี้แหละคือ 4 ตัวที่เราต้องการให้มันหลั่งมา เยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น catabolic catabolic มีอะไร หลักๆ เลยคือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะครับ นั่นก็คือ stress hormone หรือว่า cortisol รวมไปถึง signaling โมเลกุลไซโตไคน์ต่างๆ หรือว่าสาร signal บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบนะครับ ชื่อมันยากนิดนึงผมขอไม่พูดถึงมันแล้วกันนะครับ รู้แค่ว่าฮอร์โมนแห่งความเครียด แล้วก็สารที่ทำให้เกิดการอักเสบต่างๆ ในร่างกายเนี่ยคือตัวที่ทำลายกล้ามเนื้อนะครับนี่มารู้จัก 4 ตัวที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มมากขึ้นว่ามันช่วยยังไงนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกคือเทสโทสเตอโรน คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะเป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆทำไมถึงไม่สำคัญล่ะ ไม่งั้นคงไม่มีคนไป take ฮอร์โมนหรือว่า take สเตียรอยด์หรอก ที่เขาหุ่นดีมากๆนะครับซิกแพคเป็นลอนแบบสุดๆเลยนะครับ เชื่อเถอะครับ หลายๆ คนที่เป็นแบบนั้น อันนี้ด้วยความ respect นะไม่ได้อะไร เขาก็ใช้ตัวช่วยก็คือฮอร์โมนนะครับ ผมเองเนี่ยก็อยากใช้เหมือนกันนะครับสเตียรอยด์แล้วก็ฮอร์โมนก็พยายามจะศึกษาอยู่ว่าเออถ้าเราจะ experiment แล้วก็ลองใช้เนี่ยควรจะเลือกใช้ตัวไหนดี แล้วมันจะมี side effect ไหมเพราะผมกังวลมาก ๆ เรื่อง side effect นะครับ แต่ก็ แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าสเตียรอยด์หรือว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยสำคัญมากกับกระบวนการสร้างกล้ามนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงใช้ Hormone therapy คือฉีดเทสโทสเตอโรนเข้าไปเพื่อช่วยให้สร้างกล้ามได้ดีมากยิ่งขึ้น ถามว่ามันช่วยยังไงครับ มันเป็นสัญญาณที่สำคัญเลยที่ไปบอกให้เซลล์กล้ามเนื้อนะครับสร้างโปรตีนมากยิ่งขึ้น แน่นอน เรากิน amino acid เข้าไปจากอาหารใช่ไหมกล้ามเนื้อเองก็ต้องใช้กรดอะมิโนเหล่านั้นเป็นวัตถุดิบ แต่มันก็ต้องมีสัญญาณไปบอกมันว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วนะ ที่จะเอา amino acid ที่กินเข้าไปเนี่ยมาต่อกันให้มันกลายเป็นโปรตีน หรือว่ากล้ามเนื้อนั่นเองนะครับถ้าไม่มีสัญญาณมันก็ไม่ทำหรอกครับ อย่างที่ 2 ครับเทสโทสเตอโรนเนี่ยครับมันเป็นฮอร์โมนที่ไปเรียกสเต็มเซลล์ให้มาช่วยเพิ่มปริมาณเซลล์กล้ามเนื้อครับ มีเจ้านี่กลับมาอีกแล้วครับ prop ตัวนี้คือ prop กล้ามเนื้อใช่ไหมผมเคยเล่าไปว่าในกล้ามเนื้อของเราทุกมัดเนี่ยครับมันมีทั้งตัวช้าแล้วก็ตัวเร็วตัวช้าคือสีแดง ตัวเร็วคือสีขาว แล้วการที่เราอยากให้กล้ามมันใหญ่ขึ้นเนี่ยคือเราต้องไปเพิ่มเจ้ากล้ามเนื้อสีขาว คือกล้ามเนื้อ fast twitch ก็คือกระตุกเร็วนะครับซึ่งมันจะถูกกระตุ้นก็ต่อเมื่อเรายกของหนักๆหรือว่าทำอะไรเร็วๆนะครับทีนี้จะเห็นว่าไอ้กล้ามเนื้อสีขาวเนี่ยครับมันก็จะอยู่เป็นก้อนแบบนี้แพ็คกันเป็นก้อนนะครับสีขาว 1 อันหรือว่าดินสอ 1 แท่งเนี่ยครับมันแทนเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นใยกล้ามเนื้อ 1 เซลล์นะครับมันจะใหญ่ขึ้นได้เนี่ยมันต้องไปเรียกเพื่อนมาเพิ่มครับไอ้กระบวนการที่ไปเรียกเพื่อนมาเพิ่มเนี่ยครับหรือว่าไปเรียกสเต็มเซลล์ให้มันมาเกาะเพิ่มมาจอยเพิ่ม เพื่อทำให้ไอ้เจ้าก้อนสีขาวเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเนี่ยครับมันต้องอาศัยเทสโทสเตอโรนครับคือเจ้าเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะไปเรียกสเต็มเซลล์ที่ชื่อว่า satellite cell นะครับให้มันวิ่งมาจอยกล้ามเนื้อที่มีอยู่แล้ว มันก็ทำให้กลุ่มของ muscle fiber กลุ่มนี้มันขยายขยายขยายใหญ่ขึ้น เวลาที่เราเล่นกล้ามแล้วมันเกิด hypertrophy ต้องใช้เทสโทสเตอโรนนั่นเองนะครับ อย่างที่ 3 ครับเทสโทสเตอโรนมันสำคัญในการป้องกันไม่ให้เจ้าเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่า muscle fiber นะครับมันถูก break down หรือว่าทำลายไปนั่นเองครับไปบล็อกกระบวนการนั้น มันก็เลยทั้งกระตุ้นการสร้างแล้วก็ป้องกันการทำลายมันถึงจำเป็นในกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อครับฮอร์โมนตัวที่ 2 ครับคือ human growth hormone จริงๆ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นฮอร์โมนที่สำคัญต่อกระบวนการเติบโตนะครับ เด็กๆ คนไหนนะครับที่มี growth hormone หลั่งมาในช่วงจังหวะที่เหมาะสมช่วงวัยรุ่นนะครับตัวก็จะสูงมากๆ เพราะว่ามันจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะครับทีนี้มันก็จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับหลักๆแล้วนะครับเจ้า human growth hormone เนี่ยมันสำคัญมากตรงที่มันไปกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อแหละ แล้วก็ไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน แต่สำคัญที่สุดเลยมันไปกระตุ้นการสร้างสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า IGF-1 หรือว่า Insulin-like Growth Factor 1 นะครับ ซึ่งเจ้า IGF-1 นี่แหละมันคือสารหรือว่ามันคือ growth factor ที่ไปกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อสุดๆ เลย เพราะฉะนั้น growth hormone จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันไปกระตุ้นการสร้าง growth factor ที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ อย่างที่ 3 ก็มาถึงเจ้า growth factor ที่ชื่อว่า IGF-1 ครับเพิ่งพูดไปนะครับ เจ้า IGF-1 เนี่ยจริงๆ มันสร้างที่ตับ แต่ว่ามันจะสร้างได้เยอะหรือไม่เยอะ มันต้องได้รับการกระตุ้นจาก human growth hormone ครับ ถ้า growth hormone เยอะ IGF-1 เนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วย IGF-1 สำคัญยังไงสำคัญมากเลยครับ เพราะมันไปกระตุ้น mTOR pathway ครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน mTOR มาแล้วนะ mTOR เนี่ยถ้ามันถูกเปิดสวิตช์เมื่อไหร่ กล้ามเนื้อจะได้รับการซ่อมแซมแล้วก็สร้างหรือว่าทำให้มันใหญ่ขึ้นทันทีนะครับ นอกจากไปกระตุ้น mTOR pathway แล้วเนี่ยนะครับ เจ้า IGF-1 เนี่ยยังไปเปิดจีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเอนไซม์ต่างๆ ที่จำเป็นและก็สำคัญต่อกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะควบคุมกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อทั้งหมดเลย รวมถึงกระบวนการเผาผลาญไขมันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเจ้า IGF-1 ที่สูงเนี่ยครับกล้ามเนื้อก็จะสร้างได้ดีนั่นเองนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายครับคืออินซูลินครับ ฟังแล้วอินซูลินผมชอบบอกมันว่ามันเป็นตัวที่ไม่ดีกับร่างกายของเราเลยนะครับ เพราะว่า insulin resistant มันทำให้เกิดโรคทาง cardiovascular disease แต่ถ้าเกิดในมุมของการสร้างกล้ามเนี่ยมันจำเป็นนะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักของอินซูลินเนี่ยมันคือช่วยทำให้หลอดเลือดของเรามันขยาย แล้วก็ทำให้การส่งผ่านสารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกรด amino acid ไปยังเซลล์ต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีนะครับ ซึ่งก็แน่นอนสิ เพราะว่าเซลล์กล้ามเนื้อจะสร้างกล้ามได้ต้องการวัตถุดิบที่เรากินจากอาหาร ไม่ว่าจะเป็น amino acid นะครับน้ำตาลหรือว่าไขมันด้วยซ้ำไปนะครับเป็นแหล่งพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยครับมันสามารถจะตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีคือ เมื่ออินซูลินสูงปุ๊บเซลล์กล้ามเนื้อสามารถจะดึง amino acid เข้าไปในเซลล์ได้เยอะ มันก็จะมีวัตถุดิบเยอะในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับที่ผมบอกว่าเซลล์กล้ามเนื้อถ้ามันตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีเนี่ยมันจำเป็นมันสำคัญมากเลยนะครับประโยคนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์กล้ามเนื้อมันดื้ออินซูลิน คือมันแบบ ไม่เชื่อฟังอินซูลินแล้วครับ มันก็ไม่สามารถจะดึงสารอาหารเข้าไปในเซลล์ได้ ซึ่งพอเซลล์ไม่มีสารอาหาร จะเอาวัตถุดิบที่ไหนไปสร้างกล้ามนะครับ เพราะฉะนั้น การที่อินซูลินอยู่ในระดับที่เหมาะสม และเซลล์กล้ามเนื้อของเราสามารถที่จะตอบสนองต่ออินซูลินได้ดี จึงจำเป็นมากต่อกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ 4 ตัวดีไปแล้วมาที่ตัวร้ายบ้างครับ ตัวแรกก็คือคอร์ติซอล คอร์ติซอลหลั่งขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะที่ กดดันภาวะเครียด หรือต้องการให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดที่เป็นโหมด alert ต้องการพลังงานไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง แน่นอนสิถ้าเกิดว่าร่างกายเข้าสู่โหมดที่ต้องใช้พลังงานนะครับ มันก็อาจจะเดือดร้อนกล้ามเนื้อได้ครับ กล้ามเนื้ออาจจะถูก break down หรือถูกย่อย เพื่อเอา amino acid เนี่ยมาใช้เป็นแหล่งสร้างพลังงานกับร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคอร์ติซอลสูงนะครับ มันก็มีแนวโน้มที่เราจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ เพราะว่ากล้ามเนื้อจะถูก break down มาสร้างเป็นพลังงานนั่นเองครับ สุดท้ายครับคือสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอักเสบนะครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็มีอาการอักเสบเกิดขึ้น แล้วก็เรื้อรังเนี่ยครับมันไม่เป็นผลดีต่อกล้ามเนื้อเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าสารอักเสบเนี่ยนะครับมันไปบล็อกแล้วก็ไปขัดขวางกระบวนการ protein synthesis แล้วก็กระบวนการ muscle synthesis คือการสร้างโปรตีนแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้น การอักเสบระยะสั้นๆ เพื่อช่วยในการซ่อมแซมเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดการอักเสบนั้นมันอยู่ในระดับที่สูงเกินไป แล้วก็ยาวนานเกินไปเนี่ยไม่เป็นผลดีกับร่างกายรวมถึงกล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 2 ฝั่ง ฝั่งที่ดีคือ anabolic และฝั่งที่ไม่ดีคือ catabolic ใน context ของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้คนที่อายุ 35 ขึ้นไปแล้วอย่างผมเนี่ยครับ เราจะพอทำอะไรได้บ้างที่มันจะไปเพิ่มฝั่งดีคือ anabolic แล้วก็ไปลดฝั่งที่ไม่ดีคือ catabolic เอาจริงๆ ถ้าให้สรุปในหนึ่งประโยคคือเราต้องพยายามกว่าเดิม ใส่ใจกว่าเดิม จริงๆ เราทำทุกอย่างแทบจะเหมือนตอนที่เราวัยรุ่นแล้วก็เด็กกว่านี้ได้เลยนะครับ แต่เราต้องโฟกัสแล้วก็ใส่ใจกับมันมากขึ้นในทุกๆมิติเลยครับทุกคนทำยังไง เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวแรกคือเทสโทสเตอโรนนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า เทสโทสเตอโรนเนี่ยมันสามารถที่จะหลั่งได้เวลาที่เราไปออกกำลังกายนะครับ key ของมันคือเข้มข้น หนัก แล้วก็สม่ำเสมอครับ ถามว่าเข้มข้นคือยังไง คือเวลาที่เราใช้เวลาในยิมไปยกน้ำหนักเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วอายุมากขึ้นเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาเลยนะครับ ยิ่งอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ เราควรจะใช้เวลา session หนึ่งในการไปเล่น weight training เนี่ยให้สั้นลงกระชับมากที่สุด แล้วก็เข้มข้นมากที่สุดนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เราเล่นยิ่งเข้มข้นมากเท่าไหร่ แน่นอน เทสโทสเตอโรนจะ หลั่งขึ้นมาเยอะ ยิ่งยกน้ำหนักหนักมากเท่าไหร่ หลั่งเยอะนะครับ แต่ระหว่างที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยครับร่างกายเราเครียดไปด้วยนะ เครียดจากการออกกำลังกายเพราะมันเหนื่อย มันได้รับบาดเจ็บ แน่นอนมันจะเริ่มมีสัญญาณ หรือว่าสารเคมีบางอย่างที่ไม่เป็นผลดี หนึ่งในนั้นก็คือพวก stress hormone อย่างคอร์ติซอลครับ มันหลั่งนะตอนที่เราออกกำลังกาย เพราะว่ากล้ามเนื้อเราเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยเล่าไปว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะไปออกกำลังกายตอนเช้า เหตุผลหนึ่งคือเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคอร์ติซอลเราหลังจากตื่นนอนมันสูงอยู่ แล้วถ้าเกิดไปออกกำลังกายปุ๊บไปเพิ่มคอร์ติซอลเข้าไปอีกร่างกายอยู่ในภาวะเครียด พอว่าเครียดปุ๊บร่างกายก็จะไม่ค่อยอยากใช้ไขมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันครับ ถ้าเราออกกำลังกายในยิมแบบเข้มข้นหนักหน่วงอยู่แล้ว แล้วมันนานเกินไป โดยเฉพาะนานกว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยครับ บางทีมันไปเพิ่มคอร์ติซอลที่มากเกินไป แล้วก็ทำให้สารที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบเนี่ยมันสูงขึ้นมากเกินไป ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อกระบวนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แล้วก็กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีออกกำลังกายให้สั้นลง เข้มข้นขึ้น ใส่ใจกับทุกๆ ครั้งที่คุณยกน้ำหนักนะครับ เวลายกเนี่ยครับมันจะมีคำสองคำก็คือคำว่า tempo แล้วก็ time under tension หรือว่า TUT นะครับ มาที่ tempo ก่อนละกัน ถามว่าจะเพิ่มความใส่ใจได้ยังไงนะครับ จริงๆอ่ะเวลาเรายกมันจะมี2 phase เนาะคือ phase ที่เราหดกล้ามเนื้อกับ phase ที่เรายืดกล้ามเนื้อนะครับ หดกล้ามเนื้อภาษาอังกฤษมันคือ concentric ยืดกล้ามเนื้อมันคือ eccentric นะครับ ตามหลักแล้วระยะเวลาในการหดแล้วก็การยืดรวมกันใน 1 rep เนี่ยนะครับมันควรจะอยู่ที่2ถึง8 วินาที ทีนี้สำหรับคนที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ยควรจะโฟกัสมากๆนะครับ วิธีการที่จะช่วยได้ครับ คือจังหวะที่หดเนี่ยหดให้เร็วขึ้น คือการทำอะไรที่ออกแรงแบบ explosive ก็คือ ระเบิดนะครับทำอะไรให้มันเร็วขึ้น แรงขึ้น เพราะการที่ทำเร็วขึ้นแรงขึ้นเนี่ยครับมันสามารถที่จะกระตุ้นให้มันหลั่งเทสโทสเตอโรนได้มากขึ้นนะครับจังหวะที่หดเร็วขึ้น และจังหวะที่คลายหรือจังหวะที่ยืดนะครับอาจจะนานขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 4 วินะครับแล้วก็กลับมาหดเหมือนเดิมค้าง 1 วิแล้วก็คลายก็คือหด 1 วิค้าง 1 วิคลาย 3 ถึง 4 วิรวมกันก็ประมาณ 6 วินาที ทีนี้ได้ 6 วินาทีต่อ1 rep ทีนี้ 1 เซตเนี่ยทำกี่ครั้งล่ะ ถ้าเกิดว่าทำ10 ครั้งก็เอา 10 คูณ 6 เข้าไปก็คือ 60 วินาทีครับ จริงๆแล้ว time under tension ก็คือ ระยะเวลาทั้งหมดใน 1 เซตเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ 20 ถึง 70 วินาทีสำหรับคนที่อายุเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมต้องการจะทำ bicep curl คือการหดกล้ามเนื้อต้นแขนเข้ามา ยกทั้งหมด 10 ครั้ง ครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณ 6 วินาที total 1 เซตก็จะตกที่ 60 วินาที ก็ยังอยู่ในช่วง range ของ time under tension หรือว่า TUT ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นสมมุติทำปุ๊บ มันก็จะเป็นช่วงของ resting ถูกไหมเราเคยคุยกับอาจารย์แป้งเนาะว่าการทำ hypertrophy เนี่ยมันไม่ควรจะเกิน 60-90 วินาที เพราะว่ามันเป็น threshold ที่ดีที่สุดแล้วที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีสัญญาณไปกระตุ้นได้ดี แล้วก็ทำลายมันได้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะใส่ใจกับทุก rep ที่เรายก โฟกัสกับทุกวินาทีที่ยก แล้วก็โฟกัสกับช่วง resting ที่พักเท่านี้แล้วก็เล่นต่อ ถ้าเราโฟกัสกับทุกวินาทีที่เราอยู่ในยิมเนี่ยครับมันก็จะทำให้การกระตุ้นเทสโทสเตอโรนเนี่ยมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดในเวลาที่เรามีอยู่จำกัดนะครับ ทีนี้ บอกไปว่าถ้าเกิดการออกกำลังกายมากกว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มเพิ่มความเครียดแล้ว เพราะฉะนั้นอีก trick หนึ่งเนี่ยคือการ split การ split ก็เป็น choice ที่ดีนะครับ คืออาจจะออก weight training กับ cardio แยกวันกันนะครับ แล้วก็อาจจะ limit อยู่ที่ 60-70 นาที เพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ย stress เกินไป แล้ววันที่ทำ cardio เนี่ยครับ ก็อาจจะเป็น cardio ที่เป็น high intensity interval training คือแบบ intensity มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะทำ circuit training หรือว่าอาจจะทำ body pump หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นหนักสลับเบา ก็สามารถจะช่วย burn ได้ดี แล้วก็กระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรนได้ดีนะครับ สุดท้ายคือความสม่ำเสมอครับ ยิ่งเราอายุมากขึ้นนะครับ กว่าจะทำอะไรแล้วให้มันเห็นผลเนี่ย มันต้องทำต่อเนื่องและยาวนาน ถ้าเกิดทำทำหยุดหยุดเนี่ยแน่นอนเราต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราพาตัวเองไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำต่อเนื่อง รับรองว่ายังไงคุณก็จะเห็นผลมี progress แน่นอนนะครับ ต่อมาครับคือเราต้องเพิ่ม human growth hormone ถามว่าเราจะเพิ่มได้ยังไง ก็ต้องใส่ใจให้มากขึ้นกับเรื่องของการนอน เพราะว่า human growth hormone เนี่ยครับมันเป็นฮอร์โมนที่หลั่งตอนที่เราหลับลึกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณใส่ใจกับการหลับลึกให้มากขึ้น คือมี routine ในการนอนที่มัน healthy นะครับ แล้วก็ให้ 3-4 ชั่วโมงแรกของการนอนเนี่ยไม่มีอะไรมารบกวน แล้วก็พยายามเข้านอน ตื่นนอน เป็นเวลาสม่ำเสมอ นอนให้เพียงพออย่างน้อย 7 ชั่วโมง เรารู้อยู่แล้วการที่ไป weight training แล้วจะสร้างกล้ามเนี่ยต้องนอนให้เพียงพอเพราะว่ามันซ่อมตอนนอน แต่นี้ อายุมากขึ้นการนอนมีปัญหามากขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นใส่ใจกับ deep sleep ให้เพียงพอ 100 minute ต่อคืน ก็จะช่วยให้ growth hormone มันหลั่งได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วพอ growth hormone หลั่งได้ดี IGF-1 ก็จะหลั่งได้ดีตามไปด้วยนะครับ ถามว่าจะกระตุ้น IGF-1 ได้ยังไงแน่นอนไปใส่ใจเรื่องการนอน แล้วก็การออกกำลังกายแบบ intensive ไม่ว่าจะเป็นการทำ cardio แบบ HIIT นะครับ มันสามารถให้ boost IGF-1 ได้ รวมถึงการยกน้ำหนักที่มันค่อนข้างหนักก็สามารถกระตุ้น IGF-1 ได้นะครับ ต่อมาที่ 4 ครับ คือทำให้ร่างกายสามารถที่จะใช้อินซูลินได้มีประสิทธิภาพ ก็คืออย่าปล่อยให้ร่างกายเนี่ยมันดื้ออินซูลินนั่นเองนะครับ ซึ่งเราพูดถึงประเด็น insulin resistance อยู่บ่อยมากนะครับ ทุกคนสามารถที่จะไปปรับใช้ได้เลยนะครับ ก็คือเราไม่ควรจะปล่อยให้มี sugar spike หรือว่า insulin spike เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ การที่เรากินไฟเบอร์ก่อน กินโปรตีนแล้วก็กิน fat ก่อน ก่อนที่จะกินอะไรหวานๆเนี่ยสามารถจะช่วยได้ ป้องกันไม่ให้น้ำตาลเนี่ยมันทะลักเข้าเลือดของเราเร็วมากจนเกินไปก็จะช่วยได้นะครับ หรือว่า อยู่ๆไม่กินของหวานตอนที่ท้องว่างเลยนะครับ เพราะว่ากินของหวานตอนท้องว่างเนี่ยแน่นอนน้ำตาลทะลักในเลือดอินซูลินก็พุ่งอีกนะครับ ทุกอย่างที่เคยพูดไปแล้ว เกี่ยวกับการป้องกัน insulin spike เนี่ยสามารถที่จะมาช่วยทำให้เซลล์กล้ามเนื้อนะครับมันสามารถที่จะตอบสนองต่ออินซูลินได้ดี แล้วก็ดึงสารอาหารไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อได้มีประสิทธิภาพครับ มาต่อที่ 2 อย่างที่เราไม่ต้องการก็คือคอร์ติซอลฮอร์โมนแห่งความเครียด แล้วก็ สารเคมีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบนะครับ stress ครับ พูดถึง stress มันก็คือ stress management แล้วเราไม่ต้องการให้ร่างกายเนี่ยมีสารเคมีที่มันเป็นสารเคมีแห่งความเครียดบ่อยนานเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการอยู่ในยิมอย่างที่บอกไปว่า อยู่ให้สั้นลงก็จะช่วยได้ 2 คืออย่า overtrain ครับ บางทีรู้สึกว่า เฮ้ย เราอายุมากขึ้นเราต้องเล่นยิมให้มันหนักมากยิ่งขึ้นจากเดิมเคยใช้เวลา 1 ชั่วโมง เอาวะ เพิ่มเป็น 2 ชั่วโมงเลย ทุก session ทุก session ทำติดต่อกันดูซิ มันจะไม่ช่วยได้ยังไง การทำแบบนั้นเนี่ยบางทีมันไม่ช่วยนะครับ เพราะว่าการ overtrain ทำให้ ฮอร์โมนความเครียดสูง ร่างกายเกิดอักเสบ มันก็จะไปบล็อกกระบวนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับใน 1 อาทิตย์เนี่ยครับกล้ามเนื้อแต่ละมัดไม่ควรจะเล่นเกินกว่า 2 ครั้ง 2 ครั้งเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเล่นเยอะคุณก็ต้องพักผ่อนให้เยอะมากเพียงพอเช่นกันนะครับ ไม่ใช่แบบ เล่นอกแล้วเล่นอกซ้ำอีกเล่นอยู่นั่นแหละคิดว่าอกมันจะโตมันไม่ช่วยหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ แล้วเผลอๆกล้ามเนื้ออกมันจะเครียดมากเกินไป มันก็จะทำให้เติบโตได้ไม่ดีครับ อย่างที่ 3 ครับ ควรจะยืดให้เยอะมากยิ่งขึ้น ยิ่งเราอายุมากยิ่งขึ้นเนาะรวมถึงเป็นวัยทำงานเนี่ยครับตัวเราค่อนข้างจะ stiff ก็คือแบบ ตัวเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งนะครับพอกล้ามเนื้อมันเกร็งแน่นอนอย่างแรกคือ เราไม่สามารถที่จะออกกำลังกาย full range of motion ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันทำให้เกิดสารเคมีต่างๆ ค้างค้าง fibrosis ก็คือพังผืดเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกใน กล้ามเนื้อของเราแล้วมันก็เป็น inflammation รูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราไปออกกำลังกายควรจะใส่ใจกับการ cool down และการ stretching ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ การเล่นโยคะหรือว่าการเล่นพิลาทิสบ้างสลับกันไปจากการทำ weight training หรือว่า cardio เนี่ยก็เป็น choice ที่ดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยเรื่องของ stretching แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันสามารถจะกลับมายกน้ำหนักได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ มีประเด็นหนึ่งเลยที่ผมสนใจมากคือเรื่องของเซ็กส์นะครับ การช่วยตัวเองหรือว่าการมีเซ็กส์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระดับเทสโทสเตอโรน เพราะว่าหลังจากที่เราช่วยตัวเองใหม่ๆ หรือว่าการช่วยตัวเองบ่อยๆ หรือมีเซ็กส์บ่อยๆเนี่ย มีคำถามว่า เอ๊ะ มันทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนของเราเนี่ยมัน drop หรือเปล่า เพราะถ้ามัน drop เนี่ยครับ มันก็จะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันทำได้แย่ลงนะครับ ผมก็เลยไป explore งานวิจัยดูนะครับ ก็เจอว่าถามว่ามัน drop ไหม มัน drop แต่มัน drop ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ผ่าน session ที่เราช่วยตัวเอง แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะกลับเข้ามาสู่ในเลเวลที่ปกติ ถ้าเรากินอาหารถึงเราพักผ่อนมากเพียงพอนะครับ การที่เราช่วยตัวเองหรือว่าการมีเซ็กส์สามารถที่จะทำได้ไม่ได้กระทบกับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับ การช่วยตัวเองหรือการมีเซ็กส์เนี่ยครับ มันทำให้ร่างกายเนี่ยคลายเครียดได้ด้วยนะครับ คือระดับฮอร์โมนของคอร์ติซอลจะลดลง แล้วก็จะมีฮอร์โมนหรือว่าสารสื่อประสาทสารเคมีต่างๆที่ทำให้รู้สึก happy เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลเรื่องของเซ็กส์หรือการช่วยตัวเองจะส่งผลกระทบต่อการสร้างกล้ามเนื้อหรือไม่ ผมบอกเลยว่าไม่กระทบ ถ้าคุณทำแบบพอดีพอดีเกจร่างกายตัวเอง แล้วก็กินให้พอนอนให้ถึงนะครับ จริงๆอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างเทสโทสเตอโรนเนี่ยคือพวกไขมันที่ดีแล้วก็คอเลสเตอรอลนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ร่างกายไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเซ็กส์มากขึ้น คุณควรจะเสริมอาหารพวกไขมันเข้าไปให้เพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยได้ครับ สุดท้ายแถมหน่อยครับคือเรื่องของ diet คือเรื่องของอาหารคงไม่พูดไม่ได้นะครับ คือยิ่งเราอายุมากขึ้นครับเราควรต้องใส่ใจกับอาหารมากขึ้นแหละ อย่างแรกก็คือโปรตีนเนาะถ้าพูดถึงเรื่องกล้ามเนื้อเราควรต้องกินโปรตีนให้พอ พื้นฐานเลยทุกคนเพื่อป้องกันกล้ามเนื้อหายเนี่ยสมัยนี้ควรจะต้อง up ขึ้นมาที่ 1.25 ถึง 1.5 เท่าของน้ำหนักตัวแล้วนะครับเพื่อป้องกัน sarcopenia เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็อายุเยอะเนี่ยควรจะ up ขึ้นไปอีก ก็คืออาจจะเป็น 1.6 เท่าขึ้นไปถึง 2 2.2 นะครับแล้วก็พยายามกินโปรตีนให้หลากหลายจากหลาย ๆ แหล่งก็จะดีนะครับ จริง ๆ มันมีคำแนะนำเลยนะว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยควรจะกินโปรตีนให้หลากหลายครบถ้วนจากหลาย ๆ ซอส คือกินโปรตีนจากอาหารและถ้าเกิดกลัวไม่พอเนี่ยควรจะกินโปรตีนจาก supplement ที่ควรจะกินเนี่ยควรจะเป็น essential amino acids หรือว่า EAA นะครับหรืออาจจะกินครีเอทีนเสริม ผมยังไม่เคยพูดถึงครีเอทีนเลย เดี๋ยวจะหาโอกาสสักหนึ่งตอนมาพูดถึงครีเอทีนยาวๆนะครับก็เจอว่าอายุเยอะบางทีการกินครีเอทีนเนี่ยช่วยได้ในเรื่องของการเสริมกล้ามเนื้อนะครับ นอกจากจะกินโปรตีนให้ถึง ให้หลากหลายให้เพียงพอแล้วเนี่ยครับอาจจะต้องกินสารอาหารอื่นด้วยที่จำเป็นต่อกระบวนการสร้างโปรตีนนะครับก็คือ 1 คือวิตามินดีครับวิตามินดีเป็นตัวที่มีความสุ่มเสี่ยงที่คนไทยจะขาดเนาะเพราะฉะนั้นการเลือกกินวิตามิน D3 เสริมก็คือเป็น D ที่ได้จากสัตว์นี่นะครับก็สามารถจะช่วยได้ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยมันสำคัญต่อเอนไซม์ที่ต้องใช้ในกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือโอเมก้า3ครับก็คือพวก EPA หรือว่า DHA ก็คือพวก good fat ต่างๆนี่แหละก็จำเป็นมากๆต่อกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อทำให้เซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับมันตอบสนองต่อ anabolic hormone ไม่ว่าจะเป็นเทสโทสเตอโรน IGF-1 เนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอายุมากยิ่งขึ้น นอกจากจะกินโปรตีนให้พอให้ถึง กิน good fat ให้ถึง แล้วก็กินพวกวิตามินต่างๆ ไม่ว่าวิตามิน D3 รวมถึงแมกนีเซียม แล้วก็ zinc ให้ถึงด้วยนะครับ ก็จะทำให้กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ทุกคนก็คงจะเห็นว่าอายุมากขึ้นมันก็ยากขึ้นจริงๆเนาะในการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ เพียงแค่เราต้องใส่ใจแล้วก็โฟกัสกับมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อยากจะย้ำอีกทีว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร อายุเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าทุกคนควรจะทำ weight training แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อเราจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ และการที่เรามีกล้ามเนื้อที่มากเพียงพอเนี่ยมันสำคัญมากๆกับสุขภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าสัดส่วนของกล้ามเนื้อที่มากกว่าไขมันเนี่ยจะทำให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็healthy แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายต่างๆ ลดน้อยลง เพราะฉะนั้นไป weight training กันครับทุกคน และถ้าเกิดว่าใครอายุมากกว่า 35 นอกจากคุณจะต้องใส่ใจเรื่องกินให้ถึง นอนให้ถึง ยก weight ให้ถึงแล้วเนี่ยอย่าลืมใส่ใจกับฮอร์โมนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไปพยายามเพิ่ม anabolic hormone ให้มันมากกว่า catabolic hormone รับรองว่าต่อให้คุณจะอายุเยอะแค่ไหน คุณก็สร้างกล้ามได้มีประสิทธิภาพไม่แพ้กับตอนที่คุณเป็นเด็กแน่นอนครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.